าย ก็เลยแกว่งธนูพร้อม คันเราออกกำลังนี่ก็ดี ยืดเส้นนี่ดี ดี อั่น นอนจั่งซี้ก็นอนหลับดีดีเดะ เส้นมันคลาย อาหารการกินหลายข้อยบ่ซื้อ เพราะว่าเป็นหยัง ซื้อมาแล้วก็เจ้าของกิน กินแล้วก็สิเฮ็ดให้อ้วน ข้อยเลยทรมานเจ้าของ กลับมากินแต่บักหุ่ง ขนมก็บ่ซื้อ มีหลายมันอยากแต่อาหาร ไคแต่มันมีบ่หลาย มีหลายกินหลาย ยุงกัด อีกจักหน่อยก็ลงไลฟ์ดอก เดี๋ยวสิไลฟ์อีกอยู่ เดี๋ยวสิลงคลิปก่อน สิลงคลิปอยู่ประมาณ แล้วจั่งสิมาไลฟ์ ทุ่มประมาณทุ่ม ทุ่มกว่าๆ โอเค เดี๋ยวจั่งเจอกันอีก เดี๋ยวลงคลิปก่อน ก็ ผู้หญิงเนาะกับผู้ชายมันก็ บ่คือกัน ผู้หญิงนี่ก็สิเป็นแบบ ก็รักอยู่ก็เคยรักอยู่แต่ว่าผู้หญิงนี่สิเป็นแบบ ส่วนมากอะสิมีแต่ผู้ชายนั่นแหม เอาใจ มันก็เลย ผู้หญิงนี่สิ มักเอาแต่ใจเจ้าของ มันก็เลยความรู้สึกนั้นก็เลย รู้อยู่แต่ว่าหั้น รู้บ่คักนั่นล่ะเหตุผล อ๋อ ก็แม่นอยู่ ฟีลนี่ เข้าใจอยู่ อย่าฟ้าวนอนเด้อเดี๋ยวลงคลิปก่อนเดี๋ยวค่อยลงไลฟ์ก่อน ตัดคลิปก่อนจักประมาณ ชั่วโมงเดี๋ยวสิค่อยสิขึ้นไลฟ์อีกมื้อนี้ เพราะว่าสิไลฟ์ดูๆเบิ่งก่อนว่าเวลามันสิจั่งใดสิขึ้นดีบ่สิไปจั่งใดมื้อนี้ก็ขึ้นอยู่ เกือบ20 ชั่วโมงพู้นล่ะมื้อนี้